ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการงานหรือเรื่องชีวิตครอบครัว เมื่อชีวิตขาลงหรือชีวิตตกต่ำก็พยายามปลีกวิเวกไปหาที่สงบเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมอยู่ในธรรมแต่ปรากฏว่ามันยิ่งทุกข์กว่าเดิมยิ่งฟุ้งซ่านมากกว่าเดิม เหตุปัจจัยมันเกิดจากอะไร สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมPURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมา เกี่ยวกับการที่อยู่คนเดียวแล้วก็ยังมีความทุกข์ควรจะปล่อยวางอย่างไร เพราะว่าหลายๆท่านเองนะครับก็อาจจะเลือกอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวและก็ปฏิบัติธรรมด้วย แต่การปฏิบัติธรรมหรือการอยู่คนเดียวนี้มันไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองปรารถนา เพราะว่ายังมีความทุกข์อยู่ ปฏิบัติอย่างไรพยายามที่จะรักษาศีล พยายามที่จะทำสมาธิแต่จิตใจก็ยังฟุ้งซ่าน จิตใจก็ยังว้าวุ่นยังเป็นทุกข์อยู่ ซึ่งหลายๆท่านเองอาจจะเลิกจากสามีไปแล้วอาจจะเลิกจากภรรยาไปแล้ว หรือคนรักก็อาจจะตายจากไป ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็พยายามที่จะปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ลูกหลานบางคนที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ก็พยายามที่จะทำบุญรักษาศีลภาวนา แต่ก็ยังคิดถึงยังเป็นทุกข์เหมือนเดิม หรือหลายๆท่านเองที่เป็นพ่อแม่เมื่อลูกเติบโตมีครอบครัวแต่งงานไปแล้ว ก็อยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากจะเป็นภาระของลูกหลาน พยายามที่จะปฏิบัติธรรม แต่ปฏิบัติยังไงก็ยังเป็นทุกข์เหมือนเดิมหรือแม้แต่หลายๆท่านเองที่ประสบปัญหาชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการงานหรือเรื่องชีวิตครอบครัวเรื่องต่างๆนานาเมื่อชีวิตขาลงหรือชีวิตตกต่ำก็พยายามปลีกวิเวกไปหาที่สงบเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมอยู่ในธรรมแต่ปรากฏว่ามันยิ่งทุกข์กว่าเดิมยิ่งฟุ้งซ่านมากกว่าเดิม เหตุปัจจัยมันเกิดจากอะไร ในเรื่องนี้นะครับพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้หลายพระสูตรด้วยกัน อย่างเช่นเราเองพยายามที่จะปลีกวิเวกกาย พยายามที่จะไปหาที่สงบสงัดหรือที่ปฏิบัติธรรมต่างๆแต่ไปแล้วจิตใจก็ว้าวุ่นยังฟุ้งซ่านหรืออาจจะหนักกว่าเดิมอีกพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าบางครั้งถึงแม้ว่าเราจะกายออกคือไปหาที่สงบสงัดแต่ว่าจิตไม่ออก คือจิตไม่ออกจากราคะไม่ออกจากโทสะไม่ออกจากโมหะ หรือไม่ออกจากกามไม่ออกจากพยาบาทไม่ออกจากการเบียดเบียน ซึ่งบางท่านเองก็พยายามปฏิบัติแต่จิตก็ยังวกวนอยู่กับกามพยาบาทและเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นบางท่านเองถึงแม้ว่าจะพยายามปลีกวิเวกกาย พยายามพาตัวเองนี้ไปอยู่ที่สงบสงัด แต่ปรากฏว่าภายในจิตใจนั้นมันร้อนรุ่มเต็มไปด้วยกองพยาบาทเต็มไปด้วยโทสะเต็มไปด้วยพยาบาทหรือยังยึดติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นส่วนน่ารักน่าใคร่คือยังมีความชอบใจยังมีความโลภอยากได้ยังมีความติดอกติดใจยังมีความกำหนัดมีความเพลินหรือมีความพอใจอยู่กับอารมณ์ภายนอก หรือบางท่านเองก็ยังติดอยู่กับการคิดเบียดเบียนยังมีความหลงอยู่ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเองพยายามที่จะอยู่คนเดียวพยายามที่จะปลีกวิเวก แต่ปลีกวิเวกได้แค่กายจิตมันไม่ออกเพราะภายในจิตนี้เป็นตัวสำคัญ ทำให้เรานั้นมีเพื่อนสองก็คือเรายังมีตัณหาความอยากเรายังมีกามมีพยาบาทมีเบียดเบียนเป็นเพื่อนอยู่เราไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะผู้ที่อยู่คนเดียวอย่างแท้จริงพระพุทธองค์ท่านตรัสว่า จะต้องเป็นผู้ที่ละกามพยาบาทและเบียดเบียนได้ภายในจิตใจไม่มีกิเลสพวกนี้ ฉะนั้นเมื่อยังมีอยู่เราก็ยังมีเพื่อนสองยังมีตัณหาเป็นเพื่อนอยู่ฉะนั้นเราเองก็เลยยังมีทุกข์อยู่และมีทุกข์ตลอดเวลาด้วยซึ่งในอริยสัจสี่ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เราควรกำหนดรู้ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการเกิดการแก่และการตายนั้นเป็นทุกข์ซึ่งการเกิดการแก่การตายนี้มันก็คือสภาพของขันธ์ห้าของเราหรือความเป็นตัวตนของเรานี้เอง เพราะว่าเมื่อมีการเกิดมันก็จะต้องมีการแก่และการตายเกิดขึ้นนี่คือความทุกข์ที่เราเองได้มา เพราะว่าขันธ์ห้านี้หรือนามรูปนี้หรืออายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี้ที่เป็นของเราที่เรามายึดถือนี้มันเป็นผลจากกรรมเก่ามันคือตัววิบาก ฉะนั้นณปัจจุบันนี้เราเองอยู่กับผลของกรรมเก่าก็คือขันธ์ห้าหรืออายตนะหรือนามรูปหรือกายใจนี้เองที่มันเป็นตัววิบากมันไม่ใช่กุศลมันไม่ใช่อกุศลมันกลางๆเพราะว่ามันเป็นตัววิบาก และเมื่อมันมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มันก็จะไปรู้อารมณ์ภายนอก ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ เมื่อเราเปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวัน แน่นอนว่าอารมณ์ภายนอกที่เป็นส่วนน่ารักน่าใคร่ หรือเป็นส่วนที่ไม่น่าปรารถนา ก็ย่อมเข้าหาจิตใจ เมื่อเข้าหาจิตใจแล้ว แน่นอนว่าย่อมจะเกิดทุกข์หรือสุข หรืออาจจะเฉยๆ คือเกิดเวทนาขึ้น ลำพังตัวเราเองนี้ หรือขันธ์ห้านี้ สภาพที่จริงของมันก็คือเกิดแก่ตายเป็นธรรมดา แต่สภาวะที่เกิดแก่ตายธรรมดานี้ เมื่อมันยังตั้งอยู่ยังมีอยู่ เพราะว่ายังมีอาหารหล่อเลี้ยง ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ มันจึงตั้งอยู่ได้ เมื่อตั้งอยู่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจก็ยังทำงาน ยังเป็นทวารให้อารมณ์ภายนอก ก็คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือธรรมารมณ์เรื่องราวต่างๆ เข้ามาสู่จิตได้ เกิดเป็นสังโยชน์ เกิดเป็นนิวรณ์ห้า เกิดเป็นราคะโทสะโมหะขึ้นมา เกิดเป็นเวทนาขึ้นมา มีสุข มีทุกข์ มีเฉยๆ เกิดเป็นสัญญาขึ้นมา เกิดเป็นสังขารขึ้นมา มีการปรุงแต่งอีก ก็เกิดวิญญาณขึ้นอีก ทำให้มีการเกิดดับ เกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ทำให้เรานั้นไม่เห็นการเกิดดับ เพราะว่ามีกิเลสนั้นมาบังจิต ซึ่งจิตโดยปกติแล้วมันเป็นจิตที่ประภัสสร เป็นจิตที่ผ่องใส ฉะนั้นเมื่อปล่อยให้กิเลสหรืออารมณ์ภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเข้ามา ก็จะมาผูกจิต ทำให้จิตนั้นเศร้าหมอง ยากที่จะรู้ชอบเห็นชอบได้ ฉะนั้นก็เลยรู้ผิดเห็นผิดอยู่ตลอดเวลา นอกจากตัวเราเองเกิดแก่ตายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็เลยเป็นที่ตั้งของอารมณ์อย่างอื่น อย่างเช่นโศกะ ความโศกเศร้าเสียใจ ความแห้งผากใจ ปริเทวะ ความคร่ำครวญ ความอาลัยอาวรณ์ ความรันจวนใจ หรือทุกขะ ความไม่สบายกาย โทมนัส ความไม่สำราญใจ ความไม่สบายใจ ความทุกข์ใจ และอุปายาสะ ความคับแค้นใจบังเกิดขึ้นอีก จากที่ปล่อยให้อารมณ์ภายนอกเข้ามาสู่จิตได้ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ตัณหาและอุปทานเกิดขึ้นต่อไปอีก อย่างเช่นการประจวบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก หรือการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก หรือการปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสโดยย่อว่า ขันธ์อันเป็นที่ยึดถือ5ประการนั้นเป็นทุกข์ ก็คือการที่เรานั้นปล่อยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อารมณ์ภายนอกต่างๆที่เข้ามาผูกพันจิตก็ทำให้ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นยังคงมีการสืบต่อไปทำให้เรานั้นไม่เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าฉะนั้นเราเองจะต้องกำหนดรู้ทุกข์ให้ได้ด้วยการตั้งสติกำหนดในกายเวทนาจิตและธรรม ซึ่งการกำหนดกายนั้นก็ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอนหรือแม้แต่เราไปข้างหน้าถอยหลังกลับการมองซ้ายมองขวามองข้างหน้าหรือมองข้างหลังก็ตามก็ให้มีสติมีความรู้ตัวหรือแม้แต่เราใช้ชีวิตในการใส่เสื้อผ้านุ่งเสื้อผ้าการกินการเคี้ยวการดื่มการลิ้มการถ่ายอุจจาระปัสสาวะการตื่นการพูดการนิ่งก็ให้มีความรู้ตัวหรืออาจจะตั้งสติกำหนดรู้อยู่กับลมหายใจก็ได้หรืออาจจะตั้งสติกำหนดดูเวทนาณปัจจุบันเมื่อมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆหรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตั้งสติกำหนดให้รู้หรืออาจจะตั้งสติกำหนดดูจิตว่าจิตมีราคะโทสะโมหะหรือไม่ซึ่งราคะโทสะโมหะหรือความโลภความโกรธความหลงก็คือนิวรณ์ห้านั่นเองเมื่อตั้งสติกำหนดดูจิตก็จะเห็นธรรมในจิตนั้นว่าจิตนั้นมีราคะโทสะหรือโมหะหรือมีนิวรณ์ห้าหรือไม่ฉะนั้นในแต่ละวันหรือในชีวิตประจำวันเราก็เริ่มมีสติสัมปชัญญะให้อยู่กับอิริยาบถต่างๆณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยนำพาให้กำหนดรู้จากทุกข์ได้ไม่ว่าจะเป็นขันธ์ห้านี้หรืออายตนะนี้หรือนามรูปหรือกายใจนี้เราเองก็จะกำหนดได้ว่ามันเกิดมันแก่มันตาย และร่างกายนี้ขันธ์ห้านี้มันก็ยังเป็นตัวตั้งของทุกข์อื่นๆอย่างเช่นความโศกเศร้าเสียใจความคร่ำครวญหรือความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจและยังเป็นที่ตั้งของตัณหาความอยากด้วยหรือการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักหรือการปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ทั้งหมดซึ่งโดยรวมแล้วก็คือขันธ์อันเป็นที่ยึดถือทั้ง5ประการนั้นเป็นทุกข์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นเองครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่อยู่คนเดียวแล้วก็ยังมีความทุกข์ฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีแล้วนะครับที่เราเองจะได้พินิจพิจารณาทุกขสัจจะสภาพที่จริงก็คือทุกข์ในอริยสัจสี่ว่าขันธ์ห้านี้แหละเป็นตัวทุกข์และยังเป็นที่ตั้งของทุกข์อื่นๆด้วยกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนและมาสนับสนุนทุกช่องทางก็ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอนุโมทนาบุญครับ